เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ ปัจจุบันนี้ทีทูเห็นบ่อยมากเลยนะ ที่เด็กนักเรียนหรือนักศึกษาทำงานหารายได้ไปพร้อมๆกับการเรียน การหารายได้ระหว่างเรียนนั้น นอกจากจะช่วยให้มีรายได้แล้ว ยังสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยนะ เด็กๆ การทำงานหารายได้ระหว่างเรียนมีประโยชน์ดังนี้ครับ ทำให้มีค่าใช้จ่ายพื้นฐานในการดำรงชีวิต เช่น อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ทำให้มีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนได้แก่ ค่าเล่าเรียน ค่าชุดนักเรียน ค่ารองเท้า ค่ากระเป๋า ค่าหนังสือ ค่าวัสดุและค่าอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทำให้มีเงินออมสำหรับตนเองและครอบครัว เพื่อไว้ใช้จ่ายในอนาคต เช่น การใช้จ่ายเพื่อการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยฉุกเฉิน เป็นต้น ทีทูขอแนะนำเด็กๆว่าถ้าต้องการทำงานหารายได้ระหว่างเรียน ก็ควรขออนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ก่อน และที่สำคัญต้องไม่ให้มีผลเสียต่อการเรียนของเด็กๆด้วยนะ สวัสดีครับ